เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมาคมสโมสรวัฒนธรรมหญิงในพระบรมราชินูปถัมภ์ โดยนางสุพิชญาสาคร นายกสมาคม พร้อมด้วยตัวแทนสมาคมสโมสรวัฒนธรรมหญิงในพระบรมราชินูปถัมภ์ ร่วมกับมูลนิธิโพธิคเนสโร โดยพระพิฆเนศโพธิคเนสโร ประธานมูลนิธิ หน่วยงานภาครัฐ ได้แก่ส่วนราชการจังหวัดชัยนาท ส่วนราชการท้องถิ่นจังหวัดชัยนาท ในอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้าน สำนักงานป่าไม้จังหวัดชัยนาท และองค์กรต่างๆ เช่น สมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติกรุงเทพ สมาคมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนกรุงเทพ สมาคมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนจังหวัดสมุทรปราการ สมาคมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนจังหวัดสุพรรณบุรี เครือข่ายทหารผ่านศึกจังหวัดชัยนาท เครือข่ายทหารผ่านศึกจังหวัดอุทัยธานี และประชาชนชาวจังหวัดชัยนาท จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ วัดถ้ำเขารังไก่ อำเภอหนองมะโมง จังหวัดชัยนาท เมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ แล้ว ยังเป็นการร่วมกันน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ตลอดจนพระบรมวงศ์ทุกพระองค์ในพระบรมราชวงศ์จักรีที่ทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่านอกจากนี้สโมสรวัฒนธรรมหญิงในพระบรมราชินูปถัมภ์ยังได้ร่วมกับหน่วยงานราชการและประชาชนชาวจังหวัดชัยนาทจัดพิธีสมโภชเทียนพรรษาพระราชทานทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีในโครงการพระราชทานเทียนพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาถวายณวัดถ้ำเขารังไก่อำเภอหนองมะโมงจังหวัดชัยนาทอีกด้วย
ทางสมาคมสโมสรวัฒนธรรมหญิงในพระบรมราชูปถัมภ์ได้จัดโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ และถวายเทียนจำนำพรรษาขึ้นที่วัดถ้ำเขาลังไก่จังหวัดชัยนาทการจัดงานครั้งนี้ เพื่อจะสืบสานพระราชปณิธานของรัชกาลที่สิบ ที่จะรักษาสืบสานและต่อยอด จากรัชกาลที่เก้า ในโครงการของการรักษาสิ่งแวดล้อม ปลูกต้นไม้ปลูกป่ารักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็ทรัพยากรธรรมชาติพวกเราคณะกรรมการก็ มาช่วยกันเพื่อจะมาปลูกป่าแล้วก็ได้นำองค์กรหลายองค์กรมาร่วมด้วยนอกจากนี้เราก็ได้ปลูกป่าเทิดพระเกียรติให้สมเด็จพระพันปีหลวง ในวันที่ครบ สิบสอง สิงหาคมวันเฉลิมพระชนมพรรษา โดยที่หน่วยงานที่มาร่วมกับเราก็จะมี สมาคมคนพิการทางการเคลื่อนไหวสากล แล้วก็สมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติกรุงเทพมหานคร สมาคมสอดกรุงเทพ แล้วก็สอดของจังหวัดสมุทรปราการที่มาร่วมด้วย ในครั้งนี้ ก็มีส่วนราชการที่มาร่วมด้วยก็จะมีที่ โรงเรียน แล้วก็ส่วนราชการของจังหวัดชัยนาทก็มีป่าไม้ป่าไม้ของจังหวัดชัยนาทมาร่วมด้วย แล้วก็มีข้าราชการสอดของจังหวัดสุพรรณบุรี ของจังหวัดอุทัยธานี กำนันผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็นักเรียนที่โรงเรียนต่างๆ หน่วยงานของทหารผ่านศึกที่มาร่วมเราปลูกต้นไม้ที่นี่ด้วย กิจกรรมวันนี้นอกจากปลูกป่าเทิดพระเกียรติแล้ว เราก็ได้อัญเชิญเทียนของทูลกระหม่อมหญิง อุบลรัตนราชกัญญา สิริโสภาพัณณวดี มา ถวายที่วัดถ้ำเขาลังไก่ด้วยค่ะ ทางสมาคมสโมสรวัฒนธรรมหญิงในพระบรมราชูปถัมภ์ก็อยากจะเชิญชวนประชาชนมาร่วมกันทำความดี เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลร่วมกันค่ะ ในนามของประชาชนทุกหมู่เหล่า ก็ขอร่วมกันถวายพระพร ขอพระองค์ ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
วันนี้นะคะในนามของสมาคมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่เราได้มาร่วมกิจกรรมในการปลูกป่าที่จังหวัดชัยนาทนะคะ เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านนะคะ โอกาสนี้นะคะก็ขอให้พระองค์ท่านนะคะ มีพลานามัยที่แข็งแรงนะคะ ก็ขอให้พระองค์ท่านเป็นมิ่งขวัญของพวกเราประชาชนชาวไทยตลอดกาลนานนะคะ ขอพระองค์ท่านทรงพระเจริญค่ะ
ในนามสมาคมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนกรุงเทพมหานคร ขอถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอพระองค์ทรงพระเจริญ